สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy กลับมาพบกับเราสองคนนี้เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เราจะมา Reaction ค่ะเรื่อง The Best Time ไม่เรื่อง
เดอะ
The Best Story ครั้งหนึ่งที่รักนะคะ ตอนนี้เขา on air episode ที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ในทาง LINE TV นะคะ ทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มปะ
ใช
สี่ทุ่ม่ตรงเนาะสามารถดูสดได้ที่ LINE TV นะคะ แต่วันนี้เราจะมา Reaction episode ที่ หนึ่ง กันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะ ช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะ เราไปดู Reaction กันเลยดีกว่าทุกคนว่า episode ที่ หนึ่ง จะเป็นยังไงนะคะ แต่เราไปดูโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันก่อนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันค่ะ กับยาสีฟันฮาวอน เป็นยาสีฟันแบบ two in one ที่ผสานน้ำยาบ้วนปากไปในตัว ใช้ครบจบในหลอดเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นยาสีฟันนะคะ ที่เป็น long lasting protection ที่สามารถช่วยยับยั้งกลิ่นปากได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง และที่สำคัญช่วยลดแบคทีเรียนะคะ ที่สะสมอยู่ในช่องปากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง เก้า ชนิด ที่ช่วยในเรื่องของปัญหาดังต่อไปนี้ค่ะ คนที่มีปัญหานะคะ มีกลิ่นปากลมหายใจหอมไม่สดชื่น คนที่ดื่มชากาแฟมาเป็นเวลานาน และที่สำคัญนะคะ คนที่มีปัญหาแบบในการแบบดื่มสุราหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีคราบหินปูนเกาะอยู่ในปากเป็นจำนวนมาก ตัวนี้ตอบโจทย์ช่วยคุณได้กับ Hair One Toothpaste ค่ะ ยังไงพี่ก็ฝาก Hair One ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปดูซีรีส์กันต่อได้เลยจ้า ครั้งหนึ่งที่รัก The Best Story
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ part นะสาม part
สาม
part ละสิบกว่านาที รวมแล้วประมาณสามสิบกว่านาทีนะคะทุกคน
สามสิบสองสามสิบเอ็ด
เปิดมานะคะ นี่ไงที่อยู่ในอ่า trailer เป็นอะไรนะตลับบั้มเทปเหรอ
เออที่ที่ที่ฟังเพลงสมัยก่อน
ที่ใส่เทปฟังเพลงเออ
ช่วงเวลาของการเป็นนักเรียน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต
เสียงของ
พี่บอ
วอเอง
มันคือช่วงเวลาที่เราได้เจอเพื่อนที่จริงใจที่สุด
พี่วอคือเบส
ได้ทำอะไรสนุกสนุก
นะคะทุกคน
อืม
พวกผู้ใหญ่หลายๆคนอยากนั่ง time machine ไปแก้ไขสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดพลาด
จริงเพื่อนมัธยมปลายมันมันมันดีจริง
หรือกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ก็ไม่เคยได้ทำผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ
สนิทกันคือจนถึงคบกันทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนมปลาย
ถ้าถามผมนะ ผมอยากจะรีบเรียนให้จบไวๆ แล้วเป็นผู้ใหญ่ให้เร็วๆด้วยซ้ำ
แต่พอเป็นผู้ใหญ่อยากเป็นเด็กนะ
<laughs> อันนี้จริง
อุ๊ยใช่มาแฮวอนหรือเปล่าคะแปรงฟัน
เออสีเหมือนกันเลยคล้าย
แปรงแฮวอนนั่นหรือเปล่าคะอุ๊ยแปรงแฮวอนหรือเปล่าคะ มันมีแปรงขายด้วยนะคะ ใช้คู่กันแล้วดีมาก
ไม่เก่งกีฬา
โดดเด่นเยอะมากเลย
ไม่เก่งกิจกรรม เกรดเฉลี่ยก็แค่พอ
ก็
อันเนี้
รอด
ก็เขา
ยเหมือนกับกับชีวิตจริงอ่ะ
ก็เขาเหมือนเรียนเฉยๆไงแต่ว่าคนนี้
เออ
ความรักอะ
เขาแบบ เล่นแต่ก็เล่นดนตรีแต่ว่า
ลืมไม่ได้
นี่เขาเล่นบาสไงเป็นพ่อหนุ่มนักบาสไงเบสก็ใครนะ
เออ เบสกับดิว
ดิวเออลืม
เออดิวกับเบสรับ
ดิวกับเบสนั่นไงบาสโดนหัวเบสเต็มเต็ม สลบไปเลยค่ะทุกคน โอ
นี่แหละครับ
้ยววรรณรัตน์
มันจะเป็นไรปะวะ
มุมเสยมันไม่ใช่ว่าใครจะรอดนะจริงๆอะมุมเสยอะดูดิ
อืม
เชี่ย นิ่งขนาดนี้
ก็ไม่รอดอยู่นะมีเหนียงอยู่แต่มันก็น่ารักไง
น่ารักน่ารัก
เทพบุตรหรือเปล่านะ เหมือนว่าฝันไปลูก
สีชมพูนี่ช่างเหมาะกับพี่วอลเหลือเกิน
ใครอะเพื่อนเนาะเพื่อนเบส
ไอ้เบส เสียงดังแทนกูเลย ไหวปะวะ ไอ้เบส ไปอะมึง น้องหน้าช้ำอีกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรมากหรอก
น่าทับอีกนิดหน่อย
เออ
นิดหน่อยนะ
ช้ำไปเลยตรงเนี้ยแดงเนี่ย
เออ
แทกหน้าได้เนี่ย พักไปก่อนไหวแล้วค่อยตามพวกกูไปเรียน
มาโดนแบบงงๆอ่ะ เหมือนระเบิดเอาอุกกาบาตหล่นหัว
บอกกูได้ไหม
คุยโทรศัพท์อยู่ไอ้ดิไม่คิดหรอกว่ามันจะมีอะไรมา
ไหนขอตัวไปเรียนแล้วนะ
เออ
กระแทกตัวเองอะ
ชิบเป่งเนี่ย นั่นดิไปเดินอีท่าไหนวะลูกบาสชนหน้าเนี่ย กูว่า
เดินปกติ
มันคงเหม่อมั้ง
ไม่เหม่อ
ไม่งั้นก็
ไม่เหม่อ
โดนใครแกล้งไงครับ
ใช่ไหมไม่เห็นแต่แกล้งเป็นไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เพื่อนกูเจ็บเดินเก๊ก
ต้องใช่
เท่ชิบหาย
เฮ้ยมึง
ทำไมไม่พามาให้มา
ไม่มีหรอวะ
มาขอโทษนิสัยไม่ดี
ไม่ได้ตั้งใจหรอก
เออ
ขอโทษมึงยังล่ะ
ยังเลย
แต่มันก็ทำมึงเจ็บปะวะ
เออทุบไปเลย
<laughs> ใจเย็น
ถ้าเกิด
โดนขนาดนั้นก็น่าจะกินไม่ลงอยู่นะ
อืม
มันมึนๆอื่นๆตึนๆอิ่มความรักอ่ะยังยัง
ยังยังไม่ชอบยังไม่ไม่
เขายังไม่ข้างรัก
เออ
อีกอีกสักพักแหละแล้วก็ข้างรักละอยู่คนเดียว
อยู่หอมาก
ไม่เหมือนหอเหมือนบ้าน
อยู่บ้านคนเดียวเฮ้ยเสร็จแล้วทีเนี้ย
อืม อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่ดี คิดดีไปได้เลยแต่หน้าช้ำมากอ่ะ
บอกว่านิดหน่อย
อืมเจ็บอยู่นะคือกางเกงคือสั้นมากอ่ะ
ดูดูดู เออ
ล่อปกครองมากอย่างเงี้ย
โอ้ยนอนเป็นเด็กเลย มึงดูสามสิบเอาแล้วเนี่ย
ดูอะไรกันน่ะ โอ้ยน่าจะทันไหม น่าจะทันอยู่
สบาย
ไม่แต่หน้าเขาไม่เล่นนะ
เขาไม่ชอบหรือเปล่า แต่คลิปอะไรก่อนตอนเนี้ยยังไม่เห็นคลิปเลย
เฮียเบส ไปไหนวะ
เมื่อกี้ได้เขา
อ่าอุ้ม
เออทีหลัง
อุ้มขี่หลังแล้วโมโหอะไรก่อนตอนเนี้ย
เอออะแต่นี่
โอ้โหเดินแบบจริงจังเวอร์แล้วตัวเล็กนะ
เป็นท่าเป็นท่าเดินพี่วอลเลยชอบอย่างเงี้ยท่าเดินห้าวดัง
มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ทำอะไรวะ
กูทำอะไร
เออ
ๆงง
ก็ตอนที่มึงพากูไปห้องพยาบาลไง
เขาต้องช่วยแบบนั้นเขาจะอุ้มมันก็อายกว่าเดิมนะ
กูก็ไม่ได้ตั้งใจปะ
ทีหลังก็ก็ก็
กูขอโทษมึงแล้วกัน ที่ทำลูกบาสพลาดไปโดนหน้ามึงอะ
ไม่ใช่เรื่องนั้น ไม่ได้กดเรื่องนั้น
กูไม่ได้หมายถึงตอนที่
เออ
ลูกบาสโดนหน้า
หลักๆเลยนะหลักๆ
กูแบบ ตอนที่มึงอุ้มกู
หลักๆไม่ไหว
กูกูเขินนะ
ก็ตอนที่มึงพากูไปห้องพยาบาลไง
เอ อ
ดิวคิดหนักแล้ว
อ๋อ
ดิวงงเนี่ยทำไมวะ
กูทำอะไร
ที่กูอุ้มมึงอะเหรอ
เออเออเออ เออนี่คือโกรธหรืออะไรก่อน
หลักๆ
โกรธหรือ
ก็กูเห็นมึงสลบอยู่อ่ะ กูตกใจ กูก็ต้องอุ้มมึงไปห้องพยาบาลปะ
เออไม่ชอบไปจับจิ้นเหรอ
เลยไม่มาแบบที่สอง
จิ้นนายกลายเป็นฉันอ่ะไม่ใช่
คนละเรื่อง
The Shipper
อันนี้มันดูแบบว่าเหมือน
อ้าวจบแล้วค่ะทุกคน
ถ้ามึงไม่โอเคเนี่ย
มีอะไรหน้าตา
มึงต่อย
เดี๋ยวไปดู episode หน้า มัธยมหกทับสองนะคะห้องเด็ก English Program เหรอ
มันอาจจะทั้งโรงเรียนเลยมั้งอินเตอร์ทั้งโรงเรียนมั้ง
มั้ง
อังกฤษหมดเลยมั้ง
English Program หมดเลย
แต่อันนี้เหมือนจะ
แต่ว่าอยู่คนละห้องกับเบสกับดิวอยู่คนละห้องกัน
ใช่รู้สึกว่าเหมือนชอบเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องเนี่ยโดนแกล้งโดนทั้งถ่ายคลิปอีก
อืม มือปลาหมึกมากเลยเพื่อน
พวกกูก็จะ
ไม่ทำ
เนี่ย
ช่วยมึง
เขาทำไมอ่ะ
แล้วพอพวกกูช่วยมึงไม่ได้ มึงก็จะเครียด แล้วถ้าเกิดมึงเครียดอ่ะ พวกกูก็จะเครียดตาม เพราะว่ามึงคือเพื่อนรักของพวกกูไง
กูเกลียดอ่ะมันมันอย่างวันนี้
อะไร
มึงมึงจะอินเหี้ยอะไรเนี่ย
จริง
เออ นั่นดิ
ปล่อยกูได้แหละ
มึงดูละครอะไรมาวะ เฟอร์ชิบหาย นั่นแน่
อ๋อ
เห็นไหมว่าพวกมึงยิ้มแล้ว เขาเรียกว่าหลักจิตวิทยาเว้ยเลย
จ้ะโอ้ยเท่จังเลยว่ะเล่นทั้งบาสถ่ายรูปมันครบเลยนะเนี่ย
เอาหมดทุกอย่าง
มันเท่ชิบหาย
เอาทุกด้านเหลือกีฬาไม่ใช่
เฮ้ยกีฬาก็เอาแล้วเหลือดนตร
เออดนีตรีจะมีหรือเปล่า
ถ้าครบหมดเลยมันจะไอ้นั่นไปเปล่า perfect ไปเปล่า
มันจะดูไม่เออ perfect เกินไป
ให้ลูกเราเล่นดนตรีนั่นแหละ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีอะไรดีเลย
อืม
ไงมึง
อืม
คือกูมาขอโทษมึงเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ
มันน่ารักวะ
ตอนนี้ มึงหายเจ็บยังวะ
ยัง บอกไปสิ
ไม่เป็นไรละ
เป่าหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้ว มึงโอเคปะวะ เรื่องวิดีโออ่ะ
มันเรียกแบบเรียกรับวิดีโอ
มึงอะโอเค
โอเค
เออกูกูไม่ได้อะไรแล้วล่ะ
เปล่า
กูขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ที่ทำมึงเจ็บตัว
หยิบขึ้นมามันจะตอนแรกคิดว่าจะหยิบมาถ่ายรูป
กูก็ขอโทษมึงด้วยนะที่
หยิบขึ้นมาถ่าย งั้นขอถ่ายรูปมึงอะไรอย่างเงี้ย
ที่กูใจร้อนไปหน่อยอะ
มึงต่อยหน้ากูคืนก็ได้นะ
ไม่แต่เขาไม่รู้สึกอะไรหรอกมั้งเพราะว่าเขาก็เคยโดนล้อตั้งแต่มสามอะ
ได้จริงดิ
ต่อยต่อยเลยต่อยเลย
มึงจะเอาจริงเหรอวะ
ต่อยตรงไหนดี
ต่อยที่ใจไปเลย
หรืออยากให้กูช่วยอะไร
อืม ช่วยเป็นแฟนเราได้ปะ
บอกกูได้เลยนะเว้ย
เอ้ย
ถือว่าเป็นการไถ่โทษ
เดี๋ยวมันจบเร็วเกินไปละ
ถ่ายโทษเราเลยแล้วเป็นแฟนกับเราเลย
ช่วยอะไรนี่ หมายถึงอะไรวะ
อะไรก็ได้อะถ้ามึงอยากให้กูช่วยอะไรหรือให้กูทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ช่วยเป็นแฟนเราเลยนี่แหละจบจบ
เอ้ย
กูช่วยได้หมดเลยแค่ไม่ไล่กูไปตายก็พอแล้ว
แต่เขาเขาเพิ่งมานะ
เราจะให้แกช่วยถ่ายรูป
เออเออเขาเข้ามาแต่ว่าไม่
แต่มาอีกแล้ว
ถ่ายรูปที่ชมรม
งงนะ
อ่ะ
อ๋อถือกล้องมาเพื่อให้ไปไปถ่ายรูปที่ชมรม
ถ่ายรูปกัน ถ้าวันนี้แกถ่ายรูปสวยนะเราจะเลี้ยงข้าวแก
ไม่งงว่าที่ชมรม ไม่มีแต่กล้องเหรอจริงอ่ะ
ทุกครั้งสวย
เอาใจเย็นใจเย็น
จริงอ่ะ
ใจเย็นแต่ตอนนี้ไม่มีมารยาทครับคุยกันอยู่มีมาพูดแทรก
เออ
รุกกี้ โหดูคลิปวนไปวนมาตอนนี้ยอดวิวประมาณแสนวิวเพราะว่าดูอยู่คนเดียว
เออ นั่งดูคนเดียวปั่นไปเรื่อยๆอ่ะ
น่าก็ยิ้มดูคลิปหมดเลย เดี๋ยวดูอะไร ดูคลิปนิดนึงด้วยโอ้เจ็ดร้อยสามสิบห้าครั้งแล้วดูไปคนเดียวไปเจ็ดร้อยครั้ง สุดปัง อยากให้ลูกบาลลนใส่หัวบางจังพี่เฟิร์นไม่ถูกใจสิ่งนี้
นี่ ผู้หญิงคนนั้นไงเพื่อนเขา
เฟิร์นมาคอมเมนต์เอง ใช้เฟซอวตารเข้ามาพิมพ์
เฮ้ยแมทนั่งดูคลิป
ว่า เฟิร์นอ่ะไม่ถูกใจสิ่งนี้
นั่นดิ
อืม
กูเห็นมึง
แตกหลุม
ยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ย เปล่ากูก็
ดูคลิปตลก
ดูคลิปตลกกูไปเรื่อยอ่ะ
เออดูคลิปตลก
เออ
คลิปไปวะขอดูมั้งดิ
คลิปตลกแต่นั่งยิ้มอ่ะ
ไม่ให้ดู
รุนแรงจังวะไม่ห่วงจังอะ
นั่นดิ เออ จะดูทำไม ขี้หวงว่ะ
เออ
ว่าคนนี้น่ารักเนาะชื่ออะไรอ่ะ
ไม่หรอ
นี่แต่เช้าแล้วนะมึงไอ้
ปัด
เออปัดเป็นคนน่ารักเนาะดูทะเลนน่ะ
เบ๊ อุ้ยแบ่งมึงไม่ได้ดู
โอ้โหมากมาก
อย่ามา
โรงเรียนนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
คือเขาไม่ได้แบบว่า หล่อมากนะแต่เขาดูมี charisma ดูมีเสน่ห์อ่ะ
นั่นแหละอืม
เอ้าแล้วทิ้งกูเฉยเลย
แบบดูคารมคมคายอ่ะคือเขาไม่ได้หล่อแบบ
นั่นดิ
charming อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ดู queen มากเป็นนางเอกได้อีกเรื่อง
ตอนเลย
คุณน้องมึงทำอะไร
นึงเลยนะ
ใช่วิน
บ้าง
สวยมาก
สวยมาก
มาเนี่ย
หน้าสวยมาก
บ้านไง
เป็นแก้สล็อตชอบทำอะไรช้า
อื
ต่อไปเลยแล้ววะ
มเดี๋ยวเป็นเรื่องใหม่
ๆนี่คู่ของเขาอยู่นี่
ถ้าให้เดาเออ
คนนี้เหรอ
เออ
จริงเหรอ
บอนเรน บอนเรนนะเขาเล่นด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าในเรื่องเออ
อุ้ยน่ารักเหมือนค่ายโดนบันดีแหละมีแต่ผู้ชาย อื
ไม่รู้ตัว
ม
มึงคิดมากไปว่ะกูก็ปกติเนี่ย
แปลกจริง
ไม่ปกติเลย
ปกตินะ
ถ้ามึงไม่ได้โกรธกลุ่มพวกไอ้ดิวแล้ว ก็แปลว่ามึงแอบชอบใครในกลุ่มพวกไอ้ดิวปะ
อู้อู้ตาโตเลย
ทำไมวะ
เพื่อนฉลาดอะเอาเอาแบบเอาเอาจริงๆอะ
ไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
อุ้ยแต่นางสวยเนาะ
ชัดเลย
แบบขาวมากอะ
คิดมากเลยดิว
คนนี้ไม่พูดด้วยนะทำตัวเลิกลัก
จริงไม่แต่ก็งงอะที่แบบว่า
ไอ้ดิวจริงด้วย
เวลาเพื่อนไล่มามันไม่ไล่ชื่อผู้หญิงอะเข้าใจปะอีกคนนึงอะ
อะไร
รู้อยู่แล้วไงก็รู้ว่าเพื่อนเราชอบผู้ชาย
แบบเพื่อนทำเออนะ แบบว่า นี่แหละเพื่อนที่ดีแบบยอมรับในสิ่งที่แบบ
ทำไม react มันต่างเยอะ
ทำไมไม่เหมือนคนอื่นวะ
ก็มองเฉยๆว่า ว่า มันมีอะไรดีทำไม
คนอื่นชอบเยอะ
ทำไมคนถึงชอบมันเยอะ
นึกถึงกูด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็รวมถึงมึงด้วยใช่ไหมอย่างนั้นเขาเรียกว่าหึงเว้ย
<laughs>
มึงพูดอะไรเนี่ยมึงจะบ้าเหรอ
บ้าเหรอ
กูไม่ได้หวงอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วที่หน้าแดง
แกคิดมาก
หน้าแดงโดนลูกบาสดูคลิปอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ๊ยดูรูปเลยจ้าในไอจีเขาเลยจ้า
ดิวนะฮะ
ดิวขีด เอ ดับเบิลยู เหรอ
อันนันหว่อง A N W อันนันหว่อง
เออ
ได้ไงว่ากูดู
โอ้โหก็เห็นมึงดูอยู่บ่อยๆ
อืม
นี่มึงชอบไปดิวรู้ตัวปะเนี่ย
เหรอวะ
อะไรของมึงเนี่ยมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ
ชัดมากความละเอียด
้
ความละเอียดระดับ
ระดับโฟร์เค
โฟร์ เคเลยมึง
มึง
ก็ตามกันแล้วนะจริงเป๊ะเลย
นี่มึง
เป็นฟอร์แบกกันป่ะเนี่ย
อยู่ด้วยกันบ่อยเกินไปวะ
เอางี้นะเพื่อนรัก ซ้อมมา
ขาเนียนมากแต่ละคนอะ
ถ้ามึงชอบมันเนี่ย มึงก็บอกมันไปเลย ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
ใช่
เออ
หน้าเขาเล็กเล็กเนาะ
แปลกดิวะ
แต่เพื่อนเป็นเพื่อนเลย
แปลกที่อะไร
ก็กูเป็นผู้ชายอ่ะ
อันแน่มึงชอบมันจริงๆด้วย อันแน่โป๊ะ
เป็นการหลอกถามที่แบบมีเล่ห์ในหลายอย่าง
แตก
เขินใหญ่เลย
ให้ในวันสำคัญสักวันหนึ่ง
เปย์นะ เปย์เก่ง
แค่นี้เขาก็แพ้ทางกูแล้ว
เหมือนเรื่องนี้เลย
เป้เหรอวะ
นายน้อย
เอ๊ะ
เออนั่นดิ
เกิดเดนบัตรปิดปิดเลยปิดร้านอาหารเลยเลี้ยงบริการ
แล้วที่รุ่นพี่คนนั้นเขายอมคบกับมึง ไม่ใช่เพราะมึงไปจ้างเขาวันละห้าสิบที่อยากเท่เหรอวะ
เลย เรามาถึงขนาดนี้เหรอเนี่ย
เอาไปที่กูว่า
ขับดาวไหม
ไปที่อะไรวะ
ทำแบบคลาสสิกอ้าคลาสสิกคลาสสิก
พับดาวกระดาษ
คลาสสิกมากอันเนี้ยเห็นนะ
ขับดาวให้ไงใส่โหลอะไรอย่างงี้ชอบดอกพิลาบอะไรอย่างเงี้
นี่
เชยสัตว์อะ
ย
นี่ว่าเอาว่าดู
ไอ้มึงจะให้มันพับดาวกระดาษนะ
ดูหน้าเขาดูคิดอะไรอยู่เนี่ย
อย่างนี้มึงไม่ให้มันแบบเขียนความในใจลงไปในกระดาษด้วยเลยวะ
เขียนแน่เลย
นี่
เออว่ะ
เพราะเขาชอบเขียนอยู่แล้ว
ตาเป็นปากกาเลยทีนี้
ทำไมวะก็แม่กูเคยเล่าให้ฟังว่า
เออคลาสสิกเวอร์ยุคแบบเก้าศูนย์
พ่อกูเขียนจดหมายให้แม่กูวันละฉบับนะ
ตั้งแต่
ยุคแปด
แม่กู
แม่
ศูนย์
ใจอ่อนไปเองเลยอะ
เขียนกลอนบันทึกความในใจหรือไม่ก็แต่ง
นั่นไง
เอาแน่
เพลง
เขียน
เลยไปยื่น
เวิร์กเทปอะไรนั่นของมึงแบบเก้าศูนย์ไปเลยอะฮะ
เขียนเก้าศูนย์ไปเลยตาโตมาก
แต่งเพลงเหรอ
แต่งเพลง
แม่เพลงให้ไปเลยหนึ่ง
เขามีคอนเสิร์ตอยู่แล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่า
เขาเล่นกีตาร์นี่เพราะมันมีมีโมเดลกีตาร์ตรงหัวเตียงแล้วก็แบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ย จบ ร้องเพลงจีบผู้ชายไปเลยหนึ่งเก๋ๆแซ่บคิดดีไม่ได้กับอีตุ๊กตาเลย มือโตอ่ะ มันโดดเด่นเป็นประกายย่างยิ้มอยู่อ่ะเห็นชัดเวอร์ ไม่ดีเลย ฝุ่นเกาะอะไรว่าไม่ได้เล่นมันนาน
อืมอาจจะทันหน่อย
มาปัดปัดฝุ่นหน่อย ต้องใช้การจีบผู้ชายแล้วครับตรงนี้
เอ อขัดแอลกอฮอล์ซะหน่อย
ซื้อมาตั้งแพง จะใช้งานนี้แหละคุ้ม
มันจะเป็น คุณหรือเปล่าไม่รู้นะว่ามันจะ fail หรือว่าไม่ fail
รูดรูดไปปุ๊บบาดบาดมือปึ๊บเลือดออก
เอาแล้ว อาจจะเป็นตัวประกันหรือเปล่า
ว่าไงลูก
คือเบสอยากถามแม่ว่า ป๊าเคยเล่นกีตาร์จีบแม่ปะ
อุ้ยจะไปจีบใคร
จะเอาไปเล่นจีบใคร
เออ
เดี๋ยวทำไมเขาต้องคิดว่าเราโดนมันจีบใครใช่ไหม
เปล่าก็
อ่ะก็ถามแบบนี้ไง
ถามเลยเฉยๆอะ
เออ แล้วว่าพันปีก็ไม่ถามไง
เอ่อก็สมัยนั้นน่ะนะลูก หนุ่มๆคนไหนมาเล่นกีตาร์จีบสาวเนี่ย
ก็น่าจะฮอตมาก
สาวๆก็ชอบทั้งนั้นนั่นแหละ
อืม
อันนี้ผู้ชายร้องเพลงจีบผู้ชาย
แต่ป๊า เขาเล่นกีตาร์ครั้งแรกเนี่ยนะ
แม่รู้ปะลูกสาวแม่กำลังจะไปจีบผู้ชาย
เขาไม่ได้เอาไปจีบ
แซ่บแซ่บเขินเลยอะ
แค่นี้แหละแม่
อ้าวยังไงลูกคนนี้อยากจะถามก็ถามอยากจะวางก็วาง
อุ่งอุ่งตัวมันอ้วนเนาะ
ไปแล้วแม่ รักแม่นะครับ
ยังมีน้ำหายไปตัวนึง
จ้า
อุ้ย
ไฟเรามากเลยตัวนี้
ออลาเวอร์ออลอ ข่าวเนาะ ข่าวอะไรขนาดนั้น เฮ้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ยแล้วเขาตัวเล็กมากเลยอ่ะ
จริงตัว
อุ้ยน่าดูมีความหวังอ่ะ
โอ้ย
ตกใจไงแบบเดี๋ยวกลัวแบบหันมาเจออะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เราจะลองกรี๊ดเลยเขาหันมาเขาให้เขาไม่รู้ไปเลย
มี
รู้แหละว่าแอบดูอยู่
เออ ดิวชอบเบสก่อนใช่ไหมใช่
ทำไมดิวไม่บอกอะว่าชอบเบสอะ
ยังมันเขาเขายังไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่ทำให้เขามาใกล้ชิดกันอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อเขายังไม่ได้เล่า ยังไม่ได้เล่ายังไม่เล่าฝั่งฝั่งดิววันนี้เราจะฟังเบส
อืม
แอบถ่ายเขาไปเลยหนึ่ง
อืมกันแล้ว
นี่ก็รู้นะว่าแอบถ่ายก็แอบ
เอ๊ะจับมือดังท่าดูท่านี้
เดี๋ยวอีตัวมารจะมาแน่ มันมีใน
ใช่
teaser เมื่อกี้มีในใน episode อย่าไปว่าเขา
เขาไม่ทำอะไรผิดเออ
อย่าบูลลี่ดิเออมึงอะ
ไม่ไม่แบบ เขาเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันใช่
เอ อแค่นั้นแหละ คนเราก็ต้องมีเพื่อนบ้าง
อืมผู้หญิงหลงมาในกลุ่มผู้ชายนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
เออใช่อู้เขียนอันนี้เหมือนยากเหมือนกันนะ
ได้แอบชอ
แอบมอง
บ
ได้แอบรออะไรเนี่ยได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ตรงนี้
เสียอะไร
บอกข้าเถิดแข่งงามเลือดในปัตตภี
ไหนทำอะไรอยู่
เบสที่ยืนมอง
วันนี้
เธอข้างเดียวอยู่ตรงนี้
เหมือนเคยสอนไปแล้วป่ะ
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้วไม่มีเรื่องอะไรในความหวังดีแล้วก็กินเข้าไป
ออกในมุม ใช่ไม่ไม่อันนั้นเป็นหนังเรื่องอะไรเนี่ย
อยากนะกินด้วย เดี๋ยวความลับออกมาเปิดเผยเดี๋ยวคนรู้ อ๋อปากต้องทิ้งไว้ให้เขาไปรู้ว่าว่าเขียนไว้อ้า
อะไรอ่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดู
มาอยู่ชมรมดนตรีกับกูอะ
ใน episode
นี่บิวคนนี้
อ๋อ
ชมรมดนตรีเหรอ แม่งก็ดีดิ
ชวนไปอยู่ชมรมดนตร
อย่างนี้มึงทำงานกับไอ้ดิวสบายเลยนะเว้ย
ี
รับรองงานกิจกรรมโรงเรียนปีเนี้ยสัมฤทธิ์ตึมแน่นอน
นี่บิว
เออ
กระดาษเหมือนที่ตัวเองขยับเลยแล้ว
อ้า เขาเขียนตอบกลับมาได้เลยอ่ะ
เออเอามาคืน
โอ้ my god
เกลียดฉากกันเลย
มาเราตอนนี้เรามาทำการ recap กันนะคะหลังจากที่เราดู episode ที่หนึ่งจบแล้วกับเรื่อง The Best Story ครั้งหนึ่งที่รักนะคะมันก็เปิดฉากมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชีวิต มัธยมปลายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งก็คือมีเบสที่เป็นตัวนำเรื่องใน
มาไป
episode นี้เนาะก็คือ part เนี้ย อี พี หนึ่งอะเล่าในฝั่งของเบสทั้งหมดเลยยังไม่เล่าฝั่งของดิวที่เป็นพระเอกเนาะส่วนเบสเป็นนายเอกเนาะก็คือเหมือนเปิดฉากมาก็ตามปกติทั่วไปเบสก็เป็นนักเรียนมัธยมปลายม
เบส อืม
หกแล้วที่จะจบอายุหกทับสองก็คือแบบ ก็แบบไปเรียนแบบใช้ชีวิตเหมือนเหมือนแบบเหมือนผู้ใหญ่ก็อยากย้อนก็เป็นเด็กแต่ตัวเองก็อยากโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็นั้นสึกเกิดเหตุการณ์วันนั้นก็คืออยู่ดีดิวก็เผลอปาลูกบาสมา
อืม
โดนหัวเบสแล้วเบสก็สลบไปอะไรอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาก็มาเจอมาเจอเพื่อนๆของแบบดิวยืนล้อมรอบที่เป็น
เบส
เพื่อนของดิวด้วยดิวมาเจอเพื่อนดิวก่อน
อ๋อตรงนั้นก่อนแค่
แล้วก็สลบไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาในห้องพยาบาลเจอเพื่อนของตัวเองกลุ่มเพื่อนตัวเองเออแล้วก็แบบ
อ๋อ อ่า
อยู่ดีก็แบบเหมือนมีทุกแอบถ่ายคลิปตอนที่เหมือนแบบดิว
อืมอืม
ทำอะไรแค่แบกเบสขึ้นหลังเหมือนขี่คอขึ้นหลังเพื่อไปส่งห้องพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วมันก็ตัวเองก็ไม่รู้โกรธเลยเขาอยู่ดีก็ไปฟาดงงฟาดงาแล้วอยู่ดีก็มาคิดได้ว่าแบบเอ้ยไปโกรธอะไรเขาเลย
แบกเบสหลัง เออ เออมันโกรธทำไมวะก็ไม่เคยโกรธอะไรเลย
เออก็เลยไปขอโทษกันนู่นนั่นนี่สุดท้ายก็แบบเออก็รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะ ชอบ ชอบดิวเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ข้างรัก ข้างรักมาก
เออ เราเพื่อนในกลุ่มก็รู้แล้วว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออก็เลยหาพยายามหาทางช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ช่วย
จนมาฉากก่อนจบก็คือเป็นฉากที่แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ตรงนี้
อ่าเพลง
ตามเพลงเนาะก็คือแอบมองดิแอบมองดิวที่ห้องสมุดเออกำลังแบบคุยกับเฟิร์นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ดิว แบบตอนแรกกำลัง กำลังฟินแต่พอแบบเฟิร์นเดินเข้ามาก็ทำให้แบบอืม
อืมประมาณนี้แล้วก็นะอันนี้คือจบการ recap episode ที่หนึ่งแบบคร่าวๆนะคะสามารถไปดูเต็มๆได้ใน
ไลฟ์ทีวี
อ่า ไลน์ที วี นะคะมันจะฉายวันฉายแบบสดทุกวันศุกร์เวลา
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มตรงนะคะคืออันนี้สามสิบกว่านาทีที่วี่ดูอ่ะไม่ไม่แน่ใจว่าสามารถลงได้ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะอาจจะลงไม่ได้ทั้งหมดค่ะเพราะมันจะติดแบบติดโดนลิขสิทธิ์โดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะลงได้เท่าที่วี่ลงได้คือพยายามลงให้ได้มากที่สุดนะคะโอเคค่ะอ่ะเลือกเบสซี่เลยดีกว่าว่าเลือกก่อนเลยก็ได้
เออ
ฉากไหน
ฉากฉากทุกทุกฉากที่เขาเข้ากับเพื่อนเขานะ
อืม
มันดูเลียว มันดูเป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนทั้งหมดเนี้ยแบบทั้งกลุ่มเพื่อนของทั้งสองกลุ่มมันเป็นแบบ
อืม
ตัวตนของตัวเองอ่ะแบบเหมือนว่ามันไม่ได้อยู่ในบทละอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาคุยกันมันดูแบบเออมันเลียวแบบเลียวเลยอ่ะเออก็ชอบเหมือนกันชอบที่เลียวความเลียว
อืม เหมือนเพื่อนกันจริงๆเออ ชอบความที่แบบเพื่อนเข้าหากันแต่นี่ก็ชอบเพื่อนเหมือนกันนะเพื่อนแต่ชอบเพื่อนกลุ่มของฝั่ง
อืม
ฝั่งเบสมากกว่าเออมันดูแบบมันดูเข้าใจเพื่อนดูเหมือนแบบดูเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนตัวเองอ่ะชอบผู้ชายแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเหมือนเหมือนแบบเป็นทำตัวเป็นแบบเป็นเรื่องผิดปกติอ่ะก็เหมือนแบบเป็นเรื่องปกติเออก็เพื่อนชอบก็คือชอบก็คือชอบดิวอะไรเงี้ยถ้ารู้ว่าชอบดิวก็คือชอบดิวเกิดเดี๋ยวกูหาทางช่วยนะอะไรเงี้ยชอบคนนั้นมีคนนึงชื่ออะไรนะที่แบบดูทะเลนทะเลนหน่อยอ่ะ
อ่า อืม อ๋อป่าน
เออปัดอ่ะเออชอบชอบตัว character ของปัดนะเป็นตัวที่มาเออมาทำให้มันดูมีสีสันขึ้นคือ คือเขาอะเวลาเขาแสดง character เนี่ยเขาดูมี charisma มาเขาดูแบบ ดูมัน shine ออกมา ซึ่งเขาแบบดูปกติเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบหล่อแบบประจักษ์อะไรขนาดนั้น แต่พอเขามี character แบบเนี้ย มันทำให้เขาดูน่ารักมากๆเลยอ่ะอืมคือดูจำตัวละครนี้ได้อะไรเงี้ยแต่แม้จะจำชื่อไม่ได้แต่จำตัวละคร character นี้ได้อะไรเงี้ยว่าแบบเออเป็นตัวที่แบบ
อืม อ่า
เออมันน่ารักอ่ะอยู่กับเพื่อนนะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ดูซนอ่ะเออก็คือเลยชอบฉาก เพื่อนเหมือนกันแต่ว่าเป็นฝั่งของ
อืม
เบสมากกว่าคือตัวละครที่ชื่อว่าปัดนั่นเอง โอเค อ่ะเรามา อ่าทาย episode หน้าเนอะดูจากใน episode ว่ามาเหตุการณ์มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเหมือนที่ได้ดูจากใน episode ก็คือเหมือนประมาณว่า
เพื่อนดิว
เพื่อนของฝั่งดิวอะค่ะมาชวนไปอยู่ในวงดนตรีด้วยกันก็คือเห็น เห็นอ่าเบสเล่นกีตาร์มั้งหรืออะไรสักอย่างก็เลยแบบเออชวนไปอยู่ในวงของโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืมอาจจะเห็น ไม่ก็ เพื่อนเบสช่วยเพราะว่าเขาบอกเขาจะหาวิธีช่วยอาจจะแบบเออ
เอ อ อาจจะแบบนั้นเออแบบไปช่วยบอกบอกว่ามันเล่นดนตรีให้ไปอยู่ในวงดนตรีอะไรอย่างงี้
แต่เขา เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าดิวชอบเบสอะไรเขา
อ่าก็เลยช่วยช่วยกัน
หาเรื่องเข้ามาหน่อยเอ้ย
เพราะว่ามันเฉพาะคราวนี้มันจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วเหมือนว่าเหมือนว่าเพื่อนมาแนะนำให้ให้เบสอะไปแต่งเพลงเว้ยแต่งเพลงเพื่อจะให้ใครบางคนซึ่งซึ่งเหมือนเบสก็น่าจะแต่งเพลงให้ดิวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยและกระดาษที่ตัวเองเขียนข้อความไว้แล้วทำหล่นไว้ในห้องสมุดอะ
อืม เออ อืม ใช่
เหมือนมีอาเหมือนมีการเขียนอะไรตอบกลับมาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพ่ราะไม่มีฉากตอนเปิดอ่านแล้วเขาอมยิ้ม
ดิว ใช มันเหมือนมันขยำขยำไปแล้วแล้วมาเปิดอ่าน
หรืออาจจะเขียนว่าไปตายซะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็ไม่รู้หรือว่ากูชอบมึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าไม่รู้ เออไม่ก็แบบเอ้ย
หรือว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ต้องรอดู
<laughs>
episode หน้านะคะ
อ่า
ว่าเป็นยังไงแล้วก็เหมือนว่า episode หน้าจะได้มีการร้องพงร้องเพลงแล้วเร็วเหมือนกันดำเนินเรื่องเร็วมากเป็น
เป็นคอนเสิร์ตเล็กๆในโรงเรียนแหละ
น่าจะเป็นแบบเออคอนเสิร์ตในโรงเรียนแบบโชว์หน้าเวทีโรงเรียนหน้าเสาธงอะไรอย่างงี้
ไม่ก็แค่ซ้อมเฉยๆแต่เขาอาจจะซ้อม
เอออะไรประมาณนั้น ก็รอติดตามดูกัน episode หน้านะคะกับ The Best Story ครั้งหนึ่งที่รักนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพราะว่าวีลงคลิปถี่ขึ้นมากๆเลยนะคะฝากติดตามด้วยต่อไปจะลงจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้าคลิปต่อสัปดาห์กันไปเลยค่ะทุกคนดูกันให้จุกๆไปเลยนะเพราะว่าตารางลงคลิปคือถี่มากตอนนี้แล้วแบบคอนเทนต์มันเยอะมากก็พยายามทำลงให้ได้เต็มที่ที่สุดที่จริงอยากลงเจ็ดวันแต่ไม่ไหวจริงๆก็คือแบบหนักหนักเกินไปก็เลยแบบเอออะลงห้าวันต่อสัปดาห์กันฝากติดตามดูกันให้ตาแฉะไปเลยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยยังไม่รู้จักวีนะคะก็สามารถกด subscribe ให้วีได้เช่นเดียวกันนะคะช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ดีๆเช่นเคยนะคะกับสปอนเซอร์หลักของช่องเรานะคะถ้าคนที่ดูกันมาแบบนานแล้วก็น่าจะรู้นะคะก็คือยาสีฟันแฮวอนนั่นเองนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผสานน้ำยาบ้วนปากไปในตัวนะคะ เป็นแบบ two in one ใช้ครบจบในหลอดเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นแบบ food grade ด้วยก็คือไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เผลอกลืนเข้าไปก็มีอันตรายต่อร่างกาย และที่สำคัญนะคะ เป็นแบบ premium quality แล้วก็เป็น long lasting protection เช่นเดียวกันก็คือสามารถแบบควบคุมความหอมได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยคือว่าแบบตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหามีกลิ่นปากนะคะ มีลมหายใจหอมไม่สดชื่น หรือคนที่มีคราบหินปูนฟันเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบใช้แล้วแบบดีมาก ส่วนตัวบ้านก็ใช้แล้วเช่นเดียวกันใช่ไหมคือใช้ทุกวันเลยเนาะ
อืม
เพราะแบบรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันก็เย็นนะแบบเขารู้สึกเหมือนฟันสะอาดขึ้นเยอะเลยแบบ
อืม อืม
จากที่ใช้ยี่ห้ออื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออใช่มันมันเย็นเพราะว่ามีสมุนไพรทั้ง ยาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็คือแบบใครใช้ก็ชอบใครใช้ก็ติดใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยาสีฟันแฮวอนเป็นยาสีฟันที่เหมือนแบบใครก็ต้องใช้อะอย่าเราเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราจะไม่แปรงฟันอะเนาะเออแล้วมันเป็นยาสีฟันที่แบบใช้แล้วมันแบบเออเราชอบจริง ๆ แล้วมันก็แบบเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจริง ๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะอุดหนุนกับวีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าเออของแฮวอนนะคะ เป็นการขายและจัดจำหน่ายแบบตัวแทนจำหน่ายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีขายตามแบบ ที่อื่นหรือว่าขายถูกกว่าราคาที่ตัวแทนจำหน่ายขายนะคะ ถ้าถูกกว่าก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นของที่ไม่ได้คุณภาพเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ กับการ Reaction นะคะ episode ที่สองนะคะ กับเรื่อง thebeststory ครั้งหนึ่งที่รักวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Fuck.